หลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูก ขอรบกวนหลวงพ่อเล็กน้อยดังต่อไปนี้ กล่าวคือ เวลาที่ลูกนั่งสมาธิทีไรก็มีการง่วงเหงาเหานอนเป็นประจำนี่ไม่ต้องถามแต่เล่าให้ฟัง แต่ที่ประหลาดใจก็คือว่า เวลาในขณะนั่งนั้นจะมีใครก็ไม่ทราบเป็นกายทิพย์ มาเขย่าแขน ข้างซ้ายอยู่เป็นประจำ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุไรและมาดีมาร้ายแบบไหนและจะแก้ไขอย่างไรเจ้าค่ะ
และไม่ทราบเหมือนกัน
ถามถามแทบล้มแทบตายตอบอย่างเดียวว่าและไม่ทราบเหมือนกันเหรอ
ขึ้นและก็ลงลงและ
กลอนและกลอนและ
จะไปสนใจอะไรแล้วเขาบางไงก็ช่างทำอะไรก็เดือดร้อนแล้วสิเนี่ยเขามาดี
โอมาดีนะครับ
ทีหลังก็ก่อนที่จะบูชาพระก็บอกบรรดาเทพเจ้าทั้งหลายที่สงเคราะห์ข้าพเจ้าทราบแล้วไม่ต้องเขย่าตัวล็อก
อ๋อ
แค่มาขี้ไปข้างหน้าหนึ่งกองก็พอ
<laughs> ขอให้เป็นขี้ทองคำกันแล้วกัน
ใช่ใช่
เออ